ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ เห็นตราสัญลักษณ์พระรามทรงรถแล้วรู้แล้ว กระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงที่พาเราท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆได้ดังใจปรารถนา ครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชาวกระทรวงคมนาคมสปค.สรค.หน่วยงานในสังกัดนอกสังกัดและไม่มีสังกัดทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ก็ผมในนามตัวแทนสีฟ้าซึ่งประกอบด้วย กองกลางสำนักความร่วมมือระหว่างประเทศศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภวาสนาอวยชัยสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเสื้อเหลืองเสื้อแดงหมดไปคมนาคมปีแห่งความปลอดภัย รวมพลังอันยิ่งใหญ่เทิดไท้องค์ราชัน และณบัดนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชิงช้าตกสวรรค์ โดยเราจะขอแนะนำนักร้องตกงานสองท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกเป็นสุภาพบุรุษนะครับพอเรา ได้ยินชื่อเราก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่คุณตุงระหว่างประเทศครับ โดยคุณตุงจะมาในเพลงมองทำไมของคุณสุชาติเทียนทองครับก็ชื่อตุงแล้วจะให้ไม่ให้มองได้ยังไงครับ แล้วก็ท่านที่สองเป็นสุภาพสตรีครับ ก็เป็นนักร้องตกงานเหมือนกันครับแต่เมื่อทุกท่านได้ฟังน้ำเสียงของเธอเธออาจจะเปลี่ยนสถานภาพเป็นตกถังข้าวสารแทนครับ เธอผู้นี้ชื่ออยู่ในน้ำตัวอยู่บนบกแต่ความสวยน่าจะไปอยู่บนฟ้า คุณปลากรกฎแห่งหน้าห้องคอพอครับเธอจะมาในเพลงกระแสเข้ามาซิของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ถึงแม้ว่าคุณพุ่มพวงจะไม่ได้เป็น อมตะแต่บทเพลงของเธอคือเพลง อมตะครับ ครับแล้วก็ เมื่อ คุณปาร้องเพลงนี้จบผมขออนุญาตกระแสแต่เป็นคนแรกนะครับเพื่อจะได้ดิบได้ดีเป็นผู้เป็นคนกับเขามั่ง ถ้าไงก็เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ